ลิงน้อย ส่องเบิ่งเห็นบ่หน่วยบักฮุง ทางต้นมันพุ่น เห็นแล้วบ่
เห็น
ไปขึ้นปีนต้นมันเลยบ่
ด้านหลังนะ
เออ หั่นล่ะ ไปปีนเลยบ่
ด้านตรงต้นบ่ แล้วต้อง
ไป
ปีน
เอาอันนี้ไปบ่ เอาอันนี้ไปขึ้นบ่
เอานี่ล่ะ
หืม
เอานี่ล่ะ
หนักเด้
เอาไปเอง
หนัก หนัก เอาถือกล้อง ย่าสิแบกไปให้ บักหล่าใส่ไปแบกไว้ คุณน่ะ ขนาดอีเมจับยังหนัก
ต้นว่า ต้นต้องปีนต้นว่ะ
หืม เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
อ๋อ แม่นแม่น ย่าหลานสู้ชีวิต
ย่าหลาน ย่าหลานสู้ชีวิต ย่าหลานสู้ชีวิต อ่ะ บัดนี้
หลานต้องปีนอย่างเดียว
เออ เดี๋ยว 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 ฟ้าว บักอ้ายต้องมาขึ้นทางหัวพี้เด้ บ่แม่นว่ามาขึ้นนี่เด้ เออ เอา จับไปให้
อุ้ย น้ำมดแดง
เอาไป อย่าไปซูนมันเลยเนาะ เออ ไต่ขึ้นไป ย่าหลานสู้ชีวิต ขึ้นไปเลย จับต้นมันนำ จับต้นมะละกอนำ เออ เห็นแล้วบ่หน่วยมัน สิไปยัง <laughs> อย่าโยนเด้อ ลงมา ถือลงมาเลย เออ สุกอีหลีบ่ลูก มา
ยังบ่สุก
บ่ มา ย่ามองขึ้นไปแต่ทางใต้คือเหมือนสุกนี่แหละ โอ้ย บ่ได้สุก ตำก็ได้นี่เนาะ มา ลงมา ลงมาหน่อย
บ่มีแล้วสุก
มา มาเลย เอาสั้นไว้นี่ล่ะ เออ เอาสั้นแมนไว้นี่ล่ะ ให้ปู่เตี้ยมาหาเอง <laughs> บ่ลูก ปู่เตี้ยมาหาเองบ่ บันไดกูหายไปไสวะ เรียกว่าย่าหลานสู้ชีวิต อันนี้ก็เอาสั้นไว้นี่ละ ไป โอ้ แมวมาแล่น
รถไถ
ตรวจมึงดู ย่างอ้อมรถไถดูครบ ปกติบ่มีคนมาขโมยอะหยังบ่ มีคนมาขโมยสินส่วนหยังบ่ เดินอ้อมดู ป้ามักกะถินแกไหม มักกะถินพ่วมสิแกอีกละหำเว้ย เป็นไงปกติบ่ ปกติบ่เต้าน้อย ไปยังระบาดนี่
เขามาเช็คเบิ่ง
ย่าขึ้นไปเซ็กแล้ว ไปปัดไปกวาดฮอดถูเมื่อเช้านี่ เย็นเย็นในห้องนะเขาย่าเข้าไปนะ
ของตัวเนี้ย
ย่าเข้าไปเมื่อเช้านี่เย็นเย็น เป็นยัง
หนาว
ห่านยังวะ งับเข้าไว้ยุ่งสิเข้า
ห้อง อากาศ
เออย่ามาตรวจเบื้องนั่นอันบานประตูบานนี่มันเปิดหำบานนี่มันเปิด
เปิดบ่
แจ็คผู้ใดเปิด เดี๋ยวอันย่าสิงับบักหลาใส่ก่อนเทิงเด้อย่าสิงับให้มันเด้งขึ้นบักหลาใส่ก่อนเทิงเดียว ย่าหาไม่หาอยู่ก่อน โอ้บ่หลม <laughs> บ่หลม
ย่า สมุดแผงนี่ ตามรอยอย่างนี้
อิหยัง
สมุดพระ ของหลวงปู่เข็มสุพันโท
อ่ะบักหลาถ้าใส่ก้อนเทิงเด้อใส่เพื่อให้มันแน่นหนาไว้เดี๋ยวเด้อนะนะใส่ได้บ่ก้อนเทิงก้อนใต้ใส่แล้ว
คนเทิงมันใส่บ่ได้
ดึงเข้าไปน้ำดึงเข้าไปทางในน้ำ
เรียบร้อย
มันจังบ่ย่อย มันจังบ่ย่อน ใส่ไว้เลย แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาบ่ใส่ไว้โดนไปมันก็สิย่อยลง มาลงมา
ย่า
เออย่านี่แหละปอนขึ้นมา เอาอันไว้ในนี่อย่าเอาลงมาเอาไว้ในตะกร้านี่เสียบไว้ในฝาก็ได้ขึ้นลงมา มาใส่ก่อนเหมือนเดิมเด้อจักผู้ใดเปิดยังวะ
มันไม่กินเองด้วยอ่ะ
บ่อ่ะปิด
ปีที่แล้วมันยังเปิดเองไปดิ
อืม ขายอะไร ผักกาดดอก เอาลูกถือเอาหมักหุ้ม
น้ำบ่น้ำจับเตียงบ่
หืม
จับเตียง
เออต้อยไว้ ปลูกเอง
จ้าปลูกเองขายเอง เลาะเองเย็น
อุ้ยเย็น มัดเท่าใด
10 บาทค่ะ
20 บาทเดี๋ยวย่าให้เอาเงินลงใหม่เพิ่นเด้อลูกเด้อโอ้งามเว้ย แม่นบ่อันใดก็เท่ากันบ่
ก็สิทอกันตัว
<laughs> อันใดก็เท่ากันนั่นแหละว่าติ ลวกกินแซ่บเด้อนี่ของแบบนี้บักละ เดี๋ยวเอาเงินมาให้เพิ่นลูก เออ คุณนายไก่บ่มาซื้อบ่คุณนายไก่ร้านซ่อม อยู่หัวบ่นอนลูก เอาเลยใบลอยอยู่นี่หั่น